สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสติแบงค์นะครับวันนี้คืนวันศุกร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามไม่รู้ให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับวันนี้เลือกมาฝากแฟนๆกัน1คู่เป็นฟุตบอล FA คัพนะครับรอบ4ระหว่างบริสตอลซิตี้นะครับทีมจากแชมเปี้ยนชิพจะเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับบริสตอลซิตี้นั้นรอบที่แล้วพวกเขาเล่น2เกมนะครับนัดแรกบุกไปยันเสมอเวสต์แฮม 1-1 ก่อนที่จะมาเอาชนะเวสต์แฮมในบ้าน1-0นะครับทะลุผ่านเข้ามาเล่นในรอบนี้ได้นะครับก็ถือว่าพลิกล็อกที่เขี่ยทีมใหญ่อย่างเวสต์แฮมได้สำเร็จในรอบที่แล้วนะครับส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับรอบที่แล้วก็เล่น2เกมเช่นเดียวกันนะครับเปิดบ้านเสมอแบล็กพูล 2-2 ไปเยือนก็เสมอแบล็กพูลอีกนะครับ 2-2 แต่ว่าโดนจุดโทษเอาชนะมาได้นะครับเจอกันวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีนะครับบริสตอลซิตี้เกมล่าสุดนั้นเล่นในฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพเสมอกับ วัตฟอร์ด 1-1 นะครับส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์นั้นไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็แพ้ไป2-3นะครับวันนี้เจ้าถิ่นบริสตอลซิตี้พร้อมที่จะจัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับ แม้ว่าวันนี้จะไม่มีสกอตทไว้นะครับในลุกตัวใหม่นะครับที่ติดคัพไทลงสนามไม่ได้ก็ตามนะครับแต่ว่าตัวผู้เล่นที่เหลืออย่างซามูเอลเบลนะครับเจสันไนท์ทอมมี่คอนเวย์นะครับยังพร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ วันนี้ต้องมีการ rotation ผู้เล่นเยอะพอสมควรนะครับหน้าเป้าเป็นคริสวูดนะครับมีคารามาสันโอดอยมีแลนเยตนะครับมีโอเรลมองกาล่าแล้วก็นิโคลัสโดมิงเกสนะครับ เล่นในตำแหน่งตัวริมเส้นชอบเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้มากกว่านะครับดังนั้นวันนี้น่าจะมีการ rotation ผู้เล่นเยอะกว่าเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าวันนี้บริสตอลซิตี้ที่ฟอร์มในบ้านค่อนข้างดีในช่วงหลังนะครับวันนี้น่าเชียร์เจ้าบ้าน บริสตอลซิตี้มากกว่านะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเดี๋ยวผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ